ตอนที่ 22 VVIP เมื่อทีมเดินเข้าไปภายในส่วนสำนักงานของเวลเนสวิลเลจแล้วก็ต้องแปลกใจอีกครั้ง เขาเห็นพยาบาลสองคนเดินผ่านหน้าไปทั้งคู่มีรูปร่างหน้าตาจัดได้ว่าเป็นคนสวยไม่น้อยเลยทีเดียว มีสิ่งหนึ่งที่ทีมไม่รู้เกี่ยวกับที่นี่ มีงานพิเศษบางอย่างที่เจ้าหน้าที่หลายๆคนทำโดยที่ทางศูนย์ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้อง แม้ผู้บริหารของเวลเนสจะสงสัย แต่ก็ไม่สามารถทำอะไรได้ เพราะไม่มีหลักฐาน ดังนั้นตราบที่ไม่ส่งผลกระทบถึงการทำงานก็ถือว่าเป็นความพอใจส่วนตัว ทีมเข้าไปรายงานตัวกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายบุคคล คุณนฤมลเป็นหญิงสาวร่างเล็กวัย30ต้นๆ เธอมีดวงตาสวยคมผมยาวสีดำสนิท ดิฉันจะอธิบายคร่าวๆเกี่ยวกับหน้าที่ความรับผิดชอบ ในส่วนของตำแหน่งหัวหน้าแผนกลูกค้าสัมพันธ์ให้คุณทราบนะคะ เวลเนสวิลเลจเป็นศูนย์พักฟื้นสำหรับผู้ป่วย เรามีเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์คอยดูแลตลอด 24 ชั่วโมง และอย่างที่ทราบเราดูแลเฉพาะ VVIP ดังนั้นเราจะเรียกพวกเขาว่า ลูกค้าไม่ใช่คนไข้ ถ้าคุณทำงานได้ดีโอกาสที่จะได้รับเงินพิเศษก็สูงมาก แต่ถ้าหากทำให้ลูกค้าไม่พอใจก็อาจจะตกงานได้เลยนะคะ นี่สินะสิ่งที่คุณสายสุดาไม่ได้บอกเขาจริงๆ แล้วการส่งเขามาทำงานที่นี่ก็เป็นเหมือนการลอยแพเขาดีๆนี่เอง ถ้าเขาอยู่รอดได้ก็ดีไปแต่ถ้าไม่ก็ถือว่าไม่เกี่ยวข้องกับบริษัท พวกเขาเอาตำแหน่งและเงินเดือนสูงๆมาเป็นตัวหลอกให้ทีมยอมเปลี่ยนงาน เพราะท้ายที่สุดแล้วท่านประธานก็ย่อมต้องเลือกคนในครอบครัวมากกว่าคนนอกอย่างเขา เขาไม่มีทางเลือกในเมื่อย้ายงานมาแล้วก็ต้องอยู่ให้รอด หน้าที่หลักของคุณคือคอยดูแลและให้บริการตามที่ลูกค้าต้องการ อาจจะเป็นเรื่องส่วนตัว เช่นสั่งอาหารจากเชฟที่ลูกค้าต้องการ ถ้าลูกค้าต้องการตัดผมก็ต้องนัดช่างมาให้หรือนั่งคุยเป็นเพื่อน ดูเหมือนเป็นคำขอที่แปลกใช่ไหมคะ ครับ ทีมพยักหน้าอย่างงงๆ อาจจะดูว่าแปลกแต่สำหรับผู้ป่วยแล้วความสบายใจคือสิ่งสำคัญที่สุด หน้าที่คุณคือทำให้ลูกค้าสบายใจค่ะ ถ้าพูดให้ชัดเจนคืองานนี้ไม่มีขอบเขต หรือหน้าที่ที่ชัดเจนทุกอย่างขึ้นอยู่กับลูกค้า สรุปคือให้มารองมือรองเท้าคนรวยสินะ ทีมคิด ที่นี่มี4อาคารเราเรียกว่าเหนือ ใต้ ออก ตก แต่ละอาคารจะมีหัวหน้าฝ่ายลูกค้าสัมพันธ์และทีมคอยดูแล1ทีมต่อ1ตึก ตึกที่คุณจะรับผิดชอบคือตึกเหนือตอนนี้มีลูกค้าเข้าพัก2ท่าน ในตอนนั้นเองมีพยาบาลเดินเข้ามาในห้อง คุณทีม นี่นารีเป็นพยาบาลอยู่ในทีมของคุณ เดี๋ยวนารีจะพาคุณไปดูอาคารที่คุณต้องรับผิดชอบและให้ข้อมูลของลูกค้าที่คุณต้องดูแล นารีเป็นพยาบาลร่างเล็กผิวขาวหน้าตาน่ารัก ถ้าไม่ทราบมาก่อนทีมคงคิดว่าเธอเป็นนักศึกษาแต่เธออายุมากกว่าเขา1 ปี ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ ถ้ามีอะไรสงสัยถามพี่ได้เลยนะคะ นารีเดินนำทีมไปยังอาคารเหนือพร้อมอธิบายข้อมูล ในแต่ละตึกมี5ชั้นเพื่อความเป็นส่วนตัวแต่ละชั้นจะมีลูกค้าเข้าพักแค่1คน ในชั้นนั้นจะมีห้องพักของลูกค้าห้องรับแขกและห้องสำหรับผู้ติดตาม เราจะดูแลลูกค้าตามคำสั่งแพทย์ที่ดูแลอย่างที่คุณนฤมลบอกตอนนี้ตึกเรามีลูกค้า2ท่าน ท่านแรกชื่อชนะพลชนะประเสริฐ เขาดังมากเลยทีมรู้จักไหม ไม่ครับคำตอบของทีมทำให้นารีอึ้งไป ไปอยู่ไหนมาลูกชายคนเดียวของตระกูลชนะประเสริฐไงพ่อแม่เขามีธุรกิจเยอะมากทั้งโรงแรมห้างสรรพสินค้ารวยสุดๆคุณชนะพลเป็นลูกชายคนเดียวแถมยังโสดอยู่เขาดังจะตายลงนิตยสารตั้งหลายฉบับ อ๋องั้นคนแรกคือคุณชนะพลแล้วยังไงต่อครับ สิ่งสำคัญของคนไข้ที่นี่ไม่ใช่อาการป่วยแต่เป็นฐานะทางสังคมสินะ ลูกค้าคนนี้บาดเจ็บที่เอ็นร้อยหวายขาดจริงๆแล้วก็ไม่ได้ร้ายแรงมากแต่เพราะเป็นลูกชายหัวแก้วหัวแหวนครอบครัวเลยเป็นห่วงมากเป็นพิเศษเขาค่อนข้างเอาแต่ใจและเจ้าอารมณ์มาก ไม่พอใจเมื่อไหร่ตะเพิดทันทีแต่ลูกค้าที่นี่ส่วนใหญ่ก็เป็นแบบนี้พวก VVIP ก็เอาแต่ใจทุกคนล่ะนารีพูดอย่างปลงๆแล้วไม่กลัวกันเหรอทิมถาม ถึงจะลูกค้าส่วนใหญ่จะเอาแต่ใจแต่ทุกคนก็รวยมากๆถ้าถูกใจขึ้นก็มาเปลี่ยนชีวิตได้เลยนะนารีพูดถึงสาเหตุที่ทำให้พยาบาลส่วนใหญ่อดทนกับลูกค้าเพราะถ้าทำงานถูกใจ อาจจะได้เงินพิเศษเป็นจำนวนที่สูงมากจนคาดไม่ถึง นารีลดเสียงลงจนเหมือนกระซิบแล้วพูดต่อคุณชนะพลจะมีแขกมาหาบ่อยหน่อยส่วนใหญ่ก็เป็นพวกดารา นางแบบพริตตี้มากันถี่จนแทบจะเดินชนกันอยู่แล้ว ส่วนลูกค้าอีกคนดูแลง่ายมากชื่อคุณอันนบแต่ท่านบอกให้เรียกว่าคุณตาท่านมาพักฟื้นหลังจากผ่าตัดเข่าลูกค้าคนนี้ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรสบายใจได้ หลังเลิกงานวันนั้นทีมกลับบ้านด้วยความรู้สึกอ่อนเพลียแม้จะยังไม่ได้ทำงานแต่เรื่องราวที่เขารับรู้ในวันนี้กลับทำให้เขาลำบากไม่น้อยแม้รายได้จะสูงมากแต่ก็ไม่ง่ายเลยที่ต้องทำงานตามอารมณ์ลูกค้าคิดแล้วทีมก็ได้แต่ถอนใจเพราะเขาถอยหลังไม่ได้แล้ว เมื่อเดินเข้าไปในบ้านก็พบว่าบนโต๊ะอาหารมีอาหารวางอยู่ส่วนวินกำลังนั่งทำงานอยู่ที่โซฟา วินคุณทานข้าวหรือยัง ยังผมรอคุณอยู่ ประโยคนี้ทำให้ทีมรู้สึกอุ่นวาบในหัวใจเมื่อรู้ว่ามีใครบางคนรอเขาอยู่ที่บ้านเพื่อทานข้าวเย็นด้วยกัน งั้นมาทานข้าวเถอะคุณน่าจะหิวแล้ว วันนี้ทำงานเป็นยังไงบ้างวินถามทันทีที่นั่งลงบนโต๊ะ ก็ดูใช้ได้นะแต่วันนี้ผมยังไม่ได้ทำงานจริงจังหรอกแค่ไปดูรอบๆและทำความรู้จักคนในแผนกต่างๆที่ต้องทำงานด้วยหนัก ทิมไม่อยากแสดงความกังวลออกมาให้วินเห็นเพราะกลัวว่าอีกฝ่ายจะเป็นกังวล แต่ผมได้ยินมาว่างานที่นั่นไม่ง่ายเลยนะมีแต่พวก VVIP เจ้าอารมณ์ที่ต้องคอยเอาใจ ดูเหมือนว่าไม่มีอะไรหลุดรอดสายตาเขาไปได้เลยสินะทิมคิด ถ้าเข้าไปทำงานแล้วรู้สึกว่าไม่ไหวคุณลาออกได้เลยนะไม่ต้องทนผมเลี้ยงคุณได้วินพูดอย่างเป็นห่วงเพราะรู้นิสัยทิมดีว่ามักก้มหน้าก้มตาจะอดทนกับความลำบากเสมอ ผมยังไม่ได้ทำงานเลยมาบอกให้ลาออกแล้ว บอกไว้ก่อนคุณจะได้รู้ไว้ว่าผมไม่อยากให้คุณเอาแต่ทนกับทุกอย่างยอมแพ้บ้างก็ได้ผมจะปกป้องคุณเอง ขอบคุณนะวินทีมทั้งซาบซึ้งและเจ็บปวดไปพร้อมกันไม่เคยมีใครที่ออกตัวปกป้องเขาแบบนี้แต่ก็รู้สึกเหมือนตัวเองเป็นภาระของวิน ผมว่าจะซื้อรถให้ไลลาคุณคิดว่ายังไง ทำไมจู่ๆถึงคิดจะซื้อรถให้ไลลาล่ะทิมค่อนข้างตกใจเมื่อได้ยินสิ่งที่อีกฝ่ายถาม ก็พอคุณมีรถขับไปทำงานแล้วผมก็นึกได้ว่าไลลาควรจะมีรถขับไปเรียนเหมือนกันจะได้ไม่ต้องไปเช่าหอพักอยู่ได้อยู่ที่บ้านน่าจะดีกว่า ไม่ได้หรอกวิน ทำไมล่ะ มันมากไปไลลายังเป็นแค่นักศึกษาไม่ได้มีรายได้อะไรการขับรถไปเรียนมันจะดูโอเวอร์ไปนะวิน ก็ซื้อรถเล็กๆแบบที่ไม่แพงสิ ไม่เอาวินไว้รอให้ไลลาเรียนจบค่อยว่ากันนะ โอเควินไม่เซาซีต่อเพราะเห็นท่าทีแล้วว่ายังไงทีมคงไม่ยอมให้เขาทำแน่ๆทั้งคู่แยกย้ายไปอาบน้ำแล้วเตรียมตัวเข้านอน ตั้งแต่คืนนั้นคืนที่ไปพบอาจารย์สุนีกลับมาวินก็ไม่ยอมแยกห้องนอนอีกเลยเขายึดเตียงของทีมไว้ราวกับว่าเป็นของเขามาโดยตลอดและเช่นเคยทั้งคู่นอนตะแคงโดยที่วินเป็นฝ่ายกอดทีมจากทางด้านหลัง วิน ครับ มือคุณไม่ขยับไม่ได้เหรอ ทีมถามหลังจากนอนคิดมานานปกติวินจะกอดเอวเขาไว้แต่คืนนี้เขาเอาแต่ลูบมือขึ้นลงไปมาทำให้ทีมต้องกลั้นหายใจและไม่กล้าขยับตัว ทำไมลูบไม่ได้เหรอวินผงกหัวขึ้นมาถามอย่างไม่พอใจ ผมเป็นสามีจะลูบตรงไหนก็ได้ละอย่ามาห้ามหน่อยเลยวินพูดอย่างเอาแต่ใจพร้อมรัดอ้อมกอดให้แน่นขึ้น ทีมไม่กล้าพูดอะไรต่อเพราะกลัวว่าถ้าพูดอะไรให้อีกวินไม่พอใจเขาจะทำมากกว่าลูบ หลังจากนั้นไม่นานวินก็หลับสนิทในช่วงเวลา10 ปีที่อยู่คนเดียวเขาแทบนอนไม่หลับเลยในแต่ละคืนเขาจะตื่นนอนขึ้นมากลางดึกและจะกลับไปหลับต่อเมื่อดื่มเหล้าสักแก้วหรือสูบบุหรี่สัก 2-3 มวน แต่ทุกวันนี้เขาหลับได้อย่างง่ายดายเมื่อมีทีมอยู่ในอ้อมแขนกลิ่นสบู่อ่อนๆของอีกฝ่ายช่วยปลอบประโลมให้เขารู้สึกผ่อนคลาย หลังจากวินหลับไปได้สักครู่ทีมก็หลับไปเช่นกัน ทีมออกไปทำงานแต่เช้าแม้ว่าจะมั่นใจขึ้นแต่เขาก็ยังค่อยๆขับรถอย่างไม่ประมาท เมื่อไปถึงเขาก็ไปรับรายงานสิ่งที่ต้องทำวันนี้ เฮ้อเห็นข้อแรกแล้วทีมก็ต้องถอนหายใจออกมานอกจากต้องเอายาไปให้นายชนะพลกินตามเวลาแล้วยังต้องแจ้งอีกฝ่ายว่าคุณหมอขอให้งดสูบบุหรี่อีกด้วยไม่ง่ายเลยเช้านี้ ทีมและพยาบาลเดินเข้าไปในห้องพักของชนะพลก็เห็นอีกฝ่ายนั่งทำงานอยู่บนเตียงโดยมีแล็ปท็อปวางอยู่บนตัก ทีมเคาะประตูเพื่อให้อีกฝ่ายรู้ว่าตนเข้าไปในห้องชนะพลหันมามองเพียงเล็กน้อยแล้วก็หันไปสนใจงานที่อยู่ตรงหน้าเหมือนเดิม คุณชนะพลได้เวลาทานยาแล้วครับ เงียบไม่มีปฏิกิริยาตอบรับจากเขา ทีมยื่นยาพร้อมน้ำไปตรงหน้าอีกฝ่ายแล้วบอกว่าคุณต้องทานยาให้ตรงเวลานะครับทีมยืนนิ่งรอให้อีกฝ่ายรับยาไป ชนะพลหยิบยาไปทานอย่างเสียไม่ได้เมื่อเห็นอีกฝ่ายทานยาแล้วทีมก็ปล่อยให้พยาบาลเข้าไปดูแผลที่ข้อเท้าอีกฝ่ายเมื่อเสร็จแล้วก่อนออกจากห้องเขาก็หันไปพูดกับชนะพล คุณหมอแจ้งว่าเพื่อให้ฟื้นตัวเร็วขอให้คุณชนะพลงดสูบบุหรี่ไปก่อนนะครับ ชนะพลชักสีหน้าแล้วหันมาตะคอกว่าจะสูบหรือไม่สูบผมตัดสินใจเองได้ ถ้าอย่างนั้นก็คงต้องอยู่ที่นี่ต่ออีกหน่อยนะครับทีมพูดแล้วหันหลังกลับ หมายความว่ายังไง ก็ถ้าคุณยังสูบบุหรี่อยู่แบบนี้ก็คงฟื้นตัวได้ช้านี่เฝือกก็ยังไม่ได้ถอดเท้าก็ยังบวมอยู่ถ้ายังเป็นแบบนี้คุณคงต้องพักที่นี่อีกนานนะครับ ปากดีเหลือเกินนะพยาบาลก็ไม่ใช่ถ้าฉันพอใจจะออกไปเมื่อไหร่ก็ได้ชนะพลพูดอย่างวางอำนาจ ครับทิมตอบกลับเรียบๆแต่ยิ่งทำให้อีกฝ่ายโมโหยิ่งกว่าเดิม เอามันออกไปแล้วไม่ต้องให้เข้ามาอีกนะเขาหันไปพูดกับบอดี้การ์ดที่ยืนอยู่หน้าประตู ทิมไม่ได้ตอบอะไรแค่เดินออกมา ชนะพลมองตามหลังทิมแบบโกรธๆตั้งแต่เล็กจนโตเขาถูกตามใจมาโดยตลอดเพื่อนหรือคนรอบข้างต่างก็ปล่อยให้เขาเป็นผู้นำไม่ว่าเขาจะทำอะไรทุกคนก็พร้อมจะเห็นดีเห็นงามด้วย แม้จะรู้ว่าทั้งหมดนั้นเป็นเพราะอิทธิพลของครอบครัวแต่เขาก็ไม่สนใจเพราะถือว่าเขาเกิดมาพร้อมกับมันหลังจากเรียนจบชนะพลก็ทำธุรกิจในวงการบันเทิง เขาเป็นผู้จัดละครและหนังหลายเรื่องที่ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากซึ่งก็ไม่น่าแปลกใจเพราะมีทั้งเส้นสายและเงินทุนพนักงานตัวเล็กๆอย่างทิมกล้ามาออกคำสั่งกับเขาได้ยังไงกัน เพราะคำสั่งของชนะพลทำให้วันต่อมาทิมไม่สามารถเข้าไปในห้องพักของชนะพลได้เขาถูกบอดี้การ์ดของอีกฝ่ายหยุดไว้ที่หน้าประตูอนุญาตให้แค่พยาบาลเข้าไปเท่านั้น ทิมไม่ได้รู้สึกเดือดร้อนที่ไม่ได้เข้าไปในห้องของชนะพลดีเสียอีกไม่ต้องมาทนเห็นอีกฝ่ายโมโหใส่ หลังจากดูแลชนะพลแล้วทีมก็ขึ้นไปยังชั้นถัดไปเพื่อไปดูแลลูกค้าอีกท่านหนึ่ง คุณตาสวัสดีครับวันนี้ช่วงบ่ายต้องไปทำกายภาพวันแรกนะครับ รู้จักหมาล้อมไหมคุณตาหันมาถามอย่างอารมณ์ดี พอทราบครับแต่ไม่เคยเล่นสักทีทิมตอบตามตรง สนใจมาลองเล่นกับคนแก่ไหม ถ้าจะกรุณาสอนผมก็ยินดีครับทิมเดินไปนั่งลงตรงข้ามกับคุณตาแล้วลองเล่นตามคำแนะนำของคุณตา ลูกค้าสองคนแตกต่างกันราวฟ้ากับเหวคนหนึ่งดูแลยากจะเข้าหาทีเหมือนเดินเข้ากรงเสือส่วนอีกคนก็ดูแลง่ายเหลือเกินแค่มานั่งคุยเป็นเพื่อนก็พอแล้ว ทิมเล่นเกมแรกตามที่ได้รับคำแนะนำจากคุณตาผลที่ได้คือเขาแพ้แต่เมื่อมีประสบการณ์แล้วในเกมถัดไปเขาก็เล่นได้ดียิ่งขึ้นทำให้คุณตาพึงพอใจจนขอให้เขามาเล่นด้วยอีกในวันพรุ่งนี้ เมื่อทิมเดินกลับไปที่สำนักงานก็เจอกับนารีเธอกวักมือเรียกทิมเข้าไปคุยด้วย ทิมคุณชนะพลเขาไม่ให้ทิมเข้าไปในห้องใช่ไหม ครับพี่ ถ้าเป็นไปได้พี่อยากให้เราพยายามปรับความเข้าใจและเข้าไปให้ได้นะเพราะน้องพยาบาลไม่กล้าบอกให้เขากินยาหรือทำตามคำแนะนำของหมอเลย ถ้ายังเป็นแบบนี้แล้วอาการคนไข้ดีขึ้นแล้วญาติเขาไม่พอใจขึ้นมาเราอาจจะถูกย้ายยกชุดเลยนะทิมเข้าใจที่พี่บอกใช่ไหม ครับพี่ ทิมเข้าใจดีเพราะสำหรับพนักงานที่นี่แล้วนี่เป็นงานที่มีค่าตอบแทนที่ดีมากเทียบกับการทำงานในโรงพยาบาลหรือคลินิกนารีเองก็เพิ่งซื้อบ้านใหม่หลังจากแต่งงานจึงไม่อยากเสียงานนี้ไป วันต่อมาทีมก็ถูกห้ามไม่ให้เข้าอีกเช่นเคยแต่เขาหันไปพูดกับบอดี้การ์ดว่าถ้าคุณยังห้ามไม่ให้ผมเข้าแล้วว่าถ้าอาการเขาแย่ลงสุดท้ายคนที่เดือดร้อนอาจจะเป็นคุณแทนนะเขาขู่อีกฝ่าย เมื่อเห็นอีกฝ่ายลังเลทีมก็รีบเกลี้ยกล่อมต่อคุณบอกว่าไปห้องน้ำแล้วผมเดินเข้าไปเอง ทีมไม่รอให้อีกฝ่ายตอบรับเขาเดินเข้าไปในห้องพักของชนะพลทันที ชนะพลนั่งทำงานอยู่บนเตียงเช่นเคยเขาหันมาอีกทีเมื่อรู้สึกว่ามีคนเดินเข้าไป ใครปล่อยให้คุณเข้ามา คนของคุณไม่อยู่ด้านหน้าเลยไม่มีห้ามผมให้เข้ามาทีมเดินไปข้างเตียงเห็นยาที่อีกฝ่ายวางทิ้งไว้ก็หันไปบอกว่า คุณไม่อยากออกจากที่นี่เหรอครับไม่อยากกลับไปเดินเที่ยวหรือทำงานแบบปกติเหรอครับ ชนะพลหันมามองหน้าทีมนิ่งๆแต่ไม่ได้พูดอะไรออกมา คุณจะไม่ให้ผมเข้ามาก็ได้แต่รบกวนทานยาและทำตามคำแนะนำของหมอเพื่อตัวคุณเองนะครับ นี่ห่วงผมหรือกลัวไม่ได้เงินพิเศษครั้งละ1000 บาทกันแน่ชนะพลถาม เงินอะไรครับทีมไม่เข้าใจสิ่งที่อีกฝ่ายถามเขาไม่รู้เกี่ยวกับเงินพิเศษจริงๆก็ทุกครั้งที่เข้ามาดูผมจะได้เงินพิเศษจากทางบ้านผมครั้งละ 1,000 บาทคุณไม่รู้เหรอชนะพลคิดว่าที่อีกฝ่ายพยายามเข้ามาในห้องเขาเพราะอยากได้เงินพิเศษที่ทางบ้านเขาจะมอบให้ ผมไม่รู้เรื่องนี้จริงๆครับที่มาเพราะทำตามหน้าที่และที่พยายามเข้ามาวันนี้เพราะคุณไม่ยอมทานยาตามที่หมอสั่งเท่านั้นเอง หลังจากได้ยินสิ่งที่ทีมบอกอย่างจริงใจทำให้ชนะพลหันมาสนใจเขาแต่ก็ยังมีท่าทีสงสัยอยู่ แล้วไม่อยากได้เหรอชนะพลถามอย่างเชิงอีกฝ่าย ถ้าให้บอกตรงๆไม่จำเป็นผมก็ไม่อยากมานะครับใครจะอยากเข้ามาให้คุณด่า ชนะพลมองอย่างทึ่งที่อีกฝ่ายกล้าพูดต่อหน้าเขาแบบนี้ เอาเป็นว่าตั้งแต่พรุ่งนี้ไปถ้าคุณไม่ทานยาตามหมอสั่งผมก็จำเป็นจะต้องเข้ามาทำตามหน้าที่แต่ถ้าคุณไม่ต้องการให้ผมเข้ามาก็รบกวนทานยาตามเวลาด้วยนะครับพูดเสร็จทีมก็เดินออกไปทันที ทีมเลิกงานกลับถึงบ้านก่อนวินเขาเดินไปที่ครัวเพื่อมองหาวัตถุดิบสำหรับทำอาหารเย็นแต่แทบไม่มีอะไรในตู้เย็นเลย วินโทรเข้ามาตอนที่เขาเตรียมตัวจะออกไปซื้อของสดเข้าบ้าน คุณเข้าไปในห้องตรงข้ามห้องนอนคุณแล้วเลือกเสื้อผ้าในห้องนั้นมาเปลี่ยนอีก10 นาทีผมจะไปรับ ทีมเข้าไปในห้องนั้นตามที่วินบอกแล้วก็ต้องตกใจเมื่อเห็นว่าในห้องเต็มไปด้วยเสื้อผ้าและรองเท้ายี่ห้อหรูที่ไซส์เขาเต็มไปหมดทีมไม่รู้ว่าวินซื้อข้าวของทั้งหมดนี้มาตั้งแต่เมื่อไหร่ เขาทีมเลือกเสื้อเชิ้ตสีดำลวดลายสีขาวจากแบรนด์แชงโลเรนจับคู่กับกางเกงขายาวสีดำจากยี่ห้อเดียวกันรองเท้าหนังสีดำจากแบรนด์เฮอร์เมสที่ไม่เคยคิดว่าชาตินี้จะมีโอกาสใส่ถ้าไม่เพราะวินเขาคงไม่มีแม้แต่โอกาสได้เฉียดของแพงๆพวกนี้ เมื่อครบ10 นาทีรถของวินก็มาจอดหน้าบ้านวินหันไปมองการแต่งกายของทีมที่นั่งอยู่ข้างๆอย่างพึงพอใจ เราจะไปไหนกันเหรอวิน เดี๋ยวก็รู้เอง จบตอนที่ 22